สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับเรามีข่าวคราวของน้องยูกิเพ็ญผกามาฝากกันอีกแล้วนะครับเป็นข่าวคราวเก่าๆเนาะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแอดดิวก็อ่านไปพักหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์เอลิเซ่เนาะที่ต้องการเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยถ่ายสลิปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับทุกสาขาเลย แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องยูกิด้วยโพลารอยด์นะฮะงานนี้นะครับมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเต็มไปหมดเลยเป็นกำลังใจให้แอดดิวนะจะแวะมากดไลค์ให้นะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าชอบน้องยูกิมากๆเลยนะรักคือเก่าเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากๆบอสสุดยอดมากๆน่ารักมากๆค่ะบอสยูแล้วก็ส่งอีโมจิหัวใจมาให้เต็มไปหมดเลยนะครับนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดดิวด้วยนะขอบคุณมากๆครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาอันนี้คือเห็นต่างบอกว่าไม่เคยดูอ่ะเรามาคิดในแง่บวกกันนะครับคำว่าไม่เคยดูเนี่ยคือเราอาจจะมองว่าเขาอาจจะไม่เคยดูแบรนด์เอลิเซ่หรือเปล่าเขาอาจจะไม่เคยดูการทำอีเวนต์หรือเปล่าหรือเขาอาจจะไม่เคย รับสิทธิพิเศษอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานที่เข้าไปรับชมหรือเขาอาจจะไม่สนใจตัวน้องเลยหรือเปล่าหรือไม่เคยดูน้องเลยหรือเปล่านะมันคิดได้หลายมุมมองนะครับแต่แฟนคลับไม่รีรอนะฮะแฟนคลับก็เข้ามาตอบโต้ทันทีเลยนะครับว่าไม่ดูก็เลื่อนผ่านครับแบบผมก็เลื่อนผ่านวงที่คุณชอบตลอด นั่นเขาถึงเรียกว่าไม่เคยดูจริงๆแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับวงที่คุณชอบฉันยังเลื่อนผ่านไม่ต้องมาประกาศโอ้โหนะงานนี้มีเดือดนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเบาๆนะเบาๆเบาๆแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือถ้าเราคิดบวกเปลี่ยนความคิดที่เป็นลบเนี่ยเป็นบวกเนี่ยทุกอย่างก็คือสดใสเลยโลกเปลี่ยนเลยนะครับโลกเปลี่ยนต่อจากนี้ทุกนาทีเหมือนมีอะไรเนี่ยประมาณนั้นนะครับเหมือนมีสิ่งดีๆเข้ามานะรองรับอยู่อะไรประมาณนี้เราก็เปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นสิ่งดีๆไปเลยนะครับน้องยูกิถ้าฟังอยู่หรือน้องยูกิเข้ามาดูแต่คงคิดว่าคงไม่มาดูช่องเล็กๆแบบแอดหรอกนะ <laughs> นะคงไม่มาดูหรอกนะครับเพราะว่าน้องยูกิเนี่ยเขาผ่านดราม่าตรงนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาไม่มาสนใจคอมเมนต์ลบๆเพราะว่าหนึ่งคือแวดล้อมเขาเปลี่ยนนะสองคือน้องยูกิโตขึ้นสวยขึ้นสวยวันสวยขึ้นสวยวันสวยขึ้นเสียงร้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแวดล้อมดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับเราไม่ได้โลกสวยแต่ว่าเราจะบอกท่านผู้ชมว่าบางครั้งเนี่ยอะไรที่มันเป็นข้อความลบๆหรือ toxic เราเปลี่ยนเป็นพลังบวกแล้วก็เลื่อนผ่านไปดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็น่าจะดีต่อใจมากกว่าเนาะสำหรับคนที่เข้ามาอ่านนะจะได้รู้สึกฮิวใจรู้สึกว่าเออเรากำลังอ่านข้อความที่เป็นบวกนะอย่างเช่นอ่าเยี่ยมมากๆเลยรักคือเก่าเราอ่านแบบนี้ดีกว่าประมาณนี้นะครับดีที่สุดอย่าไปอ่านอะไรที่มันเป็นลบๆอย่าไปอ่านอะไรที่มันแบบว่าแตกต่างนะบางทีความคิดเห็นแตกต่างอาจจะอ่าเป็นอะไรที่ มุมมองความคิดของคนอะเนาะกล้าคิดกล้าที่จะแตกต่าง แต่ว่าบางครั้งความหมายมันสื่อแบบเป็นในๆมันสื่อแบบไม่ชัดเจนอะทำให้เราสงสัยทำให้เราเอ๊ะทำไมมาปั่นป่วนอีกแล้วทำไมมาเห็นต่างทำไมมาแบบประมาณว่าไม่เห็นดูเลย ไม่เห็นจะเคยดูเลยอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าเขาไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นตัวน้องไม่เคยดูตัวน้องอะน้องยูกิออกจะดัง ไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรก็ก็ปิดโทรทัศน์ปิดทีวี ปิดโทรศัพท์ไปไปดูคนอื่น หรือยังไงครับ หรือไม่ต้องดูเลยหรือยังไง อันนี้คือห้ามใครไม่ได้อะเนาะไม่เคยดูก็แล้วแต่เขาเขาไปดูวงอื่นก็เชิญไปดูวงอื่นนะครับหรือถ้าจะมาดูวงน้องยูกิก็มาดูยูกิแบรนด์ได้นะครับที่ไหทองคำเรคคอร์ดนะเพราะว่ายังไงเขาก็มีคน support น้องอยู่แล้ว มีท่านประจักษ์ชัย support มีคนป้อนงานน้อง น้องก็ดังเอาดังเอาดังเอานะครับใครจะมาว่าร้ายน้องยังไงน้องก็ดังเอาดังเอาดังเอา <laughs> นะมันห้ามกันไม่ได้นะของแบบนี้นะครับ ต่อให้คุณว่าร้ายน้องสักแค่ไหนน้องก็ปล่อยผ่านน้องก็ดังเอาดังเอาดังเอาอยู่วันยันค่ำนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ